สวัสดีค่ะ หัวข้อดีๆที่ช่อง YouTube B-MED Channel นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าธุรกิจเตียงผู้ป่วยมีหลากหลายบรรยากาศแล้วก็ได้รับ การติดต่อจากลูกค้าแต่ละวันที่มีความแตกต่างมีความ หลากหลายในรูปแบบของงานบริการนะคะซึ่งตรงนี้ เราเรามีเรื่องหนึ่ง ชุดค่ะที่จะมาบอกว่ามีความประทับใจในเคสของลูกค้าก็เลยเป็นเรื่องเล่าให้ฟังวันนี้ก็เปลี่ยนจากคอนเทนต์ทางสาระของตัวสินค้ามาเป็นเรื่องของบรรยากาศค่ะ บรรยากาศความน่ารักน่ารักของเตียงผู้ป่วยก็คือ เหตุเกิดจากที่เคสนี้ลูกสาวเป็นผู้สั่งซื้อสินค้าและตรวจสอบแบบเช็คความต้องการนะคะของผู้ดูแลที่จะซื้อเตียงให้กับคนไข้ซึ่งเป็นคนสูงอายุทั้งคู่ ผู้ดูแลก็คือคนตา คนไข้ก็คือคุณยาย ก็จะมีคนกลางก็คือหลานชาย วัยรุ่นนะคะที่คอย support ให้อีกทีหนึ่งส่วนลูกสาวที่อยู่ต่างอำเภอก็ดูแลในเรื่องของเอ่อการประสานงานค่ะ แล้วก็สั่งซื้อเตียงกับทางทางร้านเรียบร้อย story ก็คือ ความตั้งใจรอของผู้สูงอายุค่ะตรงนี้ก็จะเป็นความน่ารักที่ คุณตาอยู่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ของเราเส้นทางการเดินรถของเคสที่จะส่งเตียงในรอบนี้ก็คือรถจากหกล้อกรุงเทพโรงงานปทุมธานีเลยนะคะกระจายสู่ภูมิภาคภาคใต้หลายจังหวัดเมื่อหกล้อใช้เส้นทางเดินผ่านฤดูฝนที่มีทั้งการทำถนนของชุมพรการกระจายสินค้าตามจุดต่างๆตั้งแต่ประจวบชุมพรสุราษฎร์ธานีค่ะ แล้วก็มาแบ่งใส่รถเล็กเพื่อกระจายสู่บ้านลูกค้า เหตุการณ์เหล่านี้ก็ทำให้ เรารู้สึกว่า ลูกค้าเราให้ส่งวันรุ่งขึ้นได้แต่เราอยากจะส่งวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยรับปากไว้แล้วค่ะ คุณตานับเงินรอตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ เข้าไปให้เขาได้ชื่นใจและคืนนั้นก็คือรู้สึกจะวิดีโอคุยกับลูกสาว แล้วก็คุณแม่นะคะ ลูกสาวที่อยู่ต่างอำเภอก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทีมงานบริการฝ่ายช่างฝ่ายขนส่ง ที่ ให้เวลากับทางอำเภอสิชลในในช่วงประมาณสี่ทุ่มกว่านะคะตรงนี้ก็ถือว่าได้รับ ความรู้สึกดีๆแล้วก็ความสดชื่นของทางผู้ที่จะใช้เตียงผู้ป่วยค่ะ ก็ฝากเข้าไปดูช่อง YouTube ของ B-MED Channel นะคะ และฝากกดติดตามกดไลค์ Subscribe เยี่ยมชมเพจ Facebook เตียงผู้ป่วยสุราษฎร์ธานี เพจสาขาเตียงผู้ป่วยสุราษฎร์ธานีและ B-MED Shop ทุกสาขาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน